ครับ
หนุ่มจะหนุ่ม กับงานวันนี้ของหอแว่นครับเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม
โอเค happy ดีครับ เพราะว่าจริงๆก็ทำมาได้สักพักแล้วเรื่องหอแว่น Better Vision ก็เอ่อปกติเป็นคนใช้แว่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอมีเขาติดต่อเข้ามาก็รู้สึกว่าเออ ก็เป็นโอกาสอะเพราะว่าถึงพี่เองก็เลยได้แว่นฟรีด้วย
เออ
สำคัญตรงนี้สำคัญตรงได้ฟรี
เมื่อกี้เราเล่าประสบการณ์กับการ
ไปหอแว่น
มาใช้บริการของหอแว่นด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คือก็เป็นประสบการณ์ตรงจริง ๆ เพราะว่าเรา ปวดหัวทุกวันแล้วกินยาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่เคยรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับสายตาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งคุณหมอบอก แล้วก็ไปวัดไปวัดสายตากับหอแว่นก็ทุกอย่างก็โอเค
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะสำหรับที่หอแว่นพี่หนุ่มการดูแลการบริการของเขาหรือว่าอะไรเงี้ย
คือ คือคือหนึ่งเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะละเอียดมากในการวัดค่าสายตาแต่ละครั้งอะไรเงี้ย ก็ ค่อนข้างที่แบบว่า ไม่เคยเจอที่อื่นอ่ะ เวลาเขาวัดแบบว่ากูจะวัดแบบไอ้นี่จนบางทีเรารำคาญอ่ะเรารู้สึกว่ามันเสียเวลาไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาวัดเสร็จปุ๊บมันออกมาแล้วมันมันตอบโจทย์อะไรเงี้ยก็เลยโอเคแบบ happy
อย่างวันนี้ก็ดูดีมากนะครับแว่นที่ใส่นี้ยังไงฮะแว่นที่นี่
ครับ
แว่นหล่อแว่นหล่อมากเลยครับ
หล่อวันนี้หล่อมาก แว่นหล่อหรือพี่หนุ่มหล่อ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับแว่นนี้
แว่นนี้เหรอ
เออ
ก็ไม่ไม่ไม่พิเศษยังไงก็ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นเป็นเป็นแว่นของ Celine นะครับ ก็ของหอแว่นเลย
อ่ะงั้นให้พี่หนุ่มฝากหน่อยครับสำหรับหอแว่น
ครับก็อยากจะให้ฝากฝากถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องค่าสายตานะครับ แล้วรู้สึกว่าเออไปตัดแว่นที่อื่นแล้วมันไม่จบจริงๆ อย่างเช่นแบบเป็น progressive แล้วทำให้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองลองมามาที่หอแว่น Better Vision ดูนะครับคิดว่าน่าจะจบ
โอเคครับขอบคุณครับพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มเป็นไงบ้างครับพักร้อนเสร็จกลับมาจากพักร้อน
อะไรนะ
แฟนคลับตามตามหา
แล้ว
ตามหาหนุ่มกรรชัย
หน่วงกันใหญ่
เหรอ
ค่ะไปพักร้อนมา
อ่าตามหาหน่วงกันใหญ่เลยเป็นไงบ้าง
กลับมาจากพักร้อนแล้ว
ไม่ต้องตามหาคือคือไปพักแป๊บเดียวอะไรเงี้ยขอไปพักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ อืม ช่วงที่ไปพักเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม เหมือนไปดีท็อกตัวเองไหมหรืออะไรไหมฮะ
ก็ happy ดีนะครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้พักนานมากอะไรเงี้ยก็เหมือนไปล้างท่อสักทีหนึ่ง เออมันเรียก
<laughs> ดดดดไป
ล้างท่อคือคืออย่างนี้ คือคือจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้พี่พี่รู้จักกับเอ่อเอ่อคนที่เขาจับงูเก่งๆคนหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเขาเคยพูดคำนี้กับพี่เขาบอกว่า คือพวกเขาอ่ะจับงูจนชิน แล้วเขารู้สึกว่าเขาเลยพอจับงูจนชินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกมันง่าย มันง่ายคือเวลาจับงูก็จับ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 ก็ง่าย แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บพอง่ายเสร็จความประมาทมันจะเกิด พอความประมาทมันเกิดเสร็จเขาจะไม่ระวังงูก็จะฉกเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีน้องคนหนึ่งก็โดนไปเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าแบบด้วยความเคยชินเนี่ยแหละฮะ เขาก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วคนเราทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย พอเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินละเรารู้สึกว่าเออเราง่ายละ มันควรจะต้องแบบ ล้างท่อสักที
อืม
ให้มันแบบเอาใหม่เริ่มต้นใหม่หายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ พักสักแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมาแล้วค่อยค่อยทำอะไรเงี้ยค่อยเริ่มใหม่
แปลกใจไหมครับแฟนคลับตามหากันใหญ่เลยเหมือนหนุ่มกรรชัยหายไปไม่ได้จากสังคมนี้
เอาเอาเอาตรงๆไหม
อ่า
แทบไม่ได้ดูเลย
อะฮะ
คือคือไม่คือไม่ได้ดูเลยว่าว่าว่าแบบมีคนเขียนถึงเลยอะไรเงี้ยแค่เราลงรูปไปอะไรเงี้ยก็คือแบบจริงๆก็ลงเล่นๆของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือพอกลับมามีคนบอกถึงจะได้รู้อ๋อเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ขอบคุณทุกๆคน
อืม อืม
แล้วในระหว่างที่พักพี่หนุ่มได้ตาม
มากๆครับที่ที่ที่ ขอบคุณทุกคนมาก
ได้ได้ติดตาม Social บ้างไหมครับ
ฮะ
ช่วงที่พักผ่อน อะไรไม่ไม่ไม่เข้าเลย
ไม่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 ได้ดูเลยไม่ค่อยได้ดูเลย
อะฮะ
อ๋อ
หนูพักโซเชียลไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็พักเลยก็ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลย
มันมันได้ฮีลใจหรืออะไรกลับมาแบบว่า
อืม
มันมันไม่ได้ฮีลใจอะครับอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้พักมานานมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือคดีมันเยอะ
พร้อมทำงานไหม ครับ
เออคดีมันเยอะแล้วเราก็ทำแบบโอ้โหมันก็มันก็เครียดนะฮะตั้งแต่แม่ตั๊กมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปวดหัวก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเออเราน่าจะไปพักบ้างอย่างที่บอกว่าเราก็อยากไปไปไปล้างท่อหน่อย
อะฮะ
อืม
<laughs> ให้มันแบบเออได้แบบกลับมาไม่ได้สดชื่นหน่อยอะไร
<chuckles>
มีมีคนเม้นว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานไหมครับพี่หนุ่ม
อย่างเงี้ย เอาคนไหนดีก่อนเอาคนไหนก่อน
พรุ่งพรุ่งนี้กลับมาทำงานไหมพี่หนุ่ม
เอาเอาคนไหนก่อน
ไม่ก่อนแล้วกัน
เอา
ตามไปอยู่
อะไรนะ
โอ้โฮ
เอ่อเพิ่งไปมาสามวันอ่าฮะครับ
อ่ะพี่หนุ่มมีคนเม้นมาว่ากลับมาทำงานไหมครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานไหมครับ
กลับมาทำงานไหม
เอ่อมีคนมาบอกแล้วว่าพรุ่งนี้จะกลับมาไหมอะไรเงี้ยก็เอาตรงๆนะกำลังคิดอยู่ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าเออแบบก็ก็อยากจะพักแต่ว่าก็เอ่อเดี๋ยวขอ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 ตัดสินใจสักนิดนึงก่อนอะไร
เออ โอ้โห
อา
เงี้ยฮะ
แล้วในระหว่างพักนี่พักจริงๆหรือว่ามีแอบไปแบบส่องเรื่องนู้นเรื่องนี้
<unintelligible>
ไม่เลยพักเลยคือคือคือแทบไม่ได้แบบเข้าไปตามดูในโซเชียลไม่ได้ดูแม้กระทั่งรายการตัวเองก็ไม่ได้ดู
บ้าง ค่ะ
อืม
อ่าฮะไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเหรอความคืบหน้าของสิ่งที่เราทำไว้
ไม่ดูเลย
สิ่งที่เราทำไว้
ไม่ดูไม่ดู
<laughs>
ธรรมดาเคยเคยพักไปต่างประเทศนะฮะ
เออ
แต่ว่าก็จะมีการดูแล้วก็โทรมาบอกเอ้ยต้องอย่างนี้นะต้องทำแบบนี้ต้องอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นครั้งแรกที่จะไม่บอกไม่พูดเลยเลยก็ก็ก็ทำกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอเราไปพูดปุ๊บเดี๋ยวจะไปกดดันเอ่อทางปุ้ยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่พูดไปเขาทำทำเต็มที่ของเขาไป
อะฮะ อืม อะฮะ อืม
จุดไหนของร่างกายที่พี่หนุ่มคิดว่าอันเนี้ยมันต้องพักแล้วล่ะเราต้องแบบเบรกงานแล้วล่ะ
โอ้จริงๆแล้วอยากพักมาตั้งนานแล้วครับเพราะว่ามันคือคือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ไปถามคนคนที่ดูรายการโหนกระแสหรือว่าคนเอาไม่ต้องโหนกระแสคนที่ตามข่าวอะแค่ไม่ใช่คนทำข่าวอะยังเครียดเลยยังเครียดเลยว่าเอ้ยมันมันจะเป็นยังไงมันมันเครียดไปหมดอะแล้วคนทำคนทำคนหาข้อมูลคนต้องรับข้อมูลคนต้องคุยกับแขกคือพี่ไงมันก็รู้สึกแบบโอ้โหมันมันก็หนักเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเออมันมันมันขอไปทำอะไรให้ตัวเองบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากไปเที่ยวกับเพื่อนอยากไปเที่ยวกับน้องอยากไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มขออนุญาตถามต่อนิดหนึ่งเรื่องคนใกล้ตัวคนในวงการด้วยกันกับข่าวที่พี่หนุ่มไปฟ้องอ่าหมิ่นหมิ่นประมาทฟิล์มรัฐภูมิอะครับ
ใคร คนใกล้ตัวใครอ่ะ
คุณฟิล์มคุณฟิล์มคุณฟิล์มรัฐภูมิ
เขาใกล้ตัวผมตรงไหน
อ่
เคยร่วมงานกับพี่
เคยร่วมกันด้วยกันเคยทำละครเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ย
คือ คือคือจริงๆแล้วถามว่าคนใกล้ตัวไหม สำหรับพี่พี่เคยพูดไปแล้วว่า กับคุณฟิล์มเองเนี่ยก็เรารู้จักกันมานานแต่คนรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าต้องสนิทกันนะ
อ่า
เออมัน มันก็มีระยะของมันอยู่ในการในการรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นไปตามเป็นไปตามระบบที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะฮะ
พี่หนุ่มคิดว่าเรื่องคดีหมิ่นประมาทจะยังไงถ้าเกิดจะต่อฟ้องร้องกันได้ไหมฮะหรือต่อ
คือคือ คือในส่วนตัวของของพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันหนักเกินไป
อ่า
คือมันล้ำเส้นเกินไป คือ คือคือที่ที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือเคยเจอนะครับไอ้กรณีที่แบบว่าเอาชื่อไปแอบอ้างเอารายการไปแอบอ้างอะไรเงี้ยแต่พอเป็นคนพอเป็นคนที่เราแบบรู้จักเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วกลับเอาไปทำแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันมันยิ่งรู้สึก รู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีมากมากกว่าทุกๆคนเพราะอย่างคนอื่นเนี้ย เขาอาจจะมีปัจจัยของเขาเขาอาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่รู้จักเขาไง
อ่า
แต่อันเนี้ยมันคือคนที่เรารู้จักอ่ะ แต่กลับไปทำแบบเนี้ยสำหรับสำหรับตัวพี่เองไม่โอเค
เหมือนพี่หนุ่มเคยให้โอกาสเขาในการพูดความจริงแต่เขาไม่ยอมพูดความจริงกับพี่หนุ่มสักทีหนึ่งเลย
คือเราก็ไม่ได้บอกเขานะเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราให้โอกาสนะฮะเพียงแต่ว่าเราพูดกับเราตัวเราเองเราเราเราแค่คิดในใจของเราเองว่า ครั้งแรกที่โทรไปจำได้เลยวันนั้นถ่ายสามแซ่บเสร็จแล้วก็พอรู้เรื่องก็โทรไปครั้งแรกอยู่อยู่บนรถ เอ่อก็ก็ถามเขาเออเนี่ยมีคนมาบอกใช้คำว่ามีคนมาบอกนะเออไม่ครั้งแรกบอกว่าเออมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจริงหรือเปล่า เขาบอกไม่จริงอ่ะครั้งที่สองโทรไปอีก พี่บอกอันเนี้ยมีคนมาบอก ใช้คำว่ามีคนมาบอกแล้วว่าเออมัน ไปพูดแบบนี้นะคุณไปพูดอย่างนี้ใช่ไหมเออมันไม่โอเคนะพวกนี้เขาก็ยังแบบ
ปฏิเสธ
ก็ก็ยังเหมือนเดิมก็คือไม่เคยพูดไม่เคยไม่ จนสุดท้ายแบบเอาวะแบบไหนๆคือก็พูดเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้แบบยอมรับกับเราเราก็โทรไปแล้วก็ครั้งที่สามห้าทุ่มกว่าก็บอกเลยบอกว่า เราได้ยินเสียงแล้วนะเพราะมีคนเปิดให้เราฟังแต่เราไม่ได้บอกว่าเรามีอยู่ในมือ เราไม่ได้บอกเรามีคลิปอยู่ในมือเราแค่บอกว่า มีคนเปิดให้ฟัง แล้วมันเป็นแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่คุณพูดแบบนี้คุณเรียกอย่างนี้อย่างนี้คุณเอาชื่อผมไปบอกแบบนี้คุณ เขาก็บอกว่า มันน่าเป็นการตัดต่อ เราก็โอเคก็ก็ก็พอก็ก็คือจบ พอวางหูเสร็จปุ๊บก็ จำได้เลยว่าพอวางหูเสร็จปุ๊บผมโทรหาทาง พี่เต่าจรูญเกียรติก่อนโทรหาบิ๊กเต่าก่อนว่าพี่เต่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ผมไม่โอเค ผมจะแจ้งความดีไหมพี่เต่าก็บอกว่าก็ถ้าเกิดคิดว่ามันปกป้องสิทธิ์ของเราก็ก็สมควร ผมก็ยกหูหาทนาย ก็ให้ทนายเนี่ย จัดการเลยก็คือบอกว่าเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะฟังทั้งหมดแกะเลยแล้วพรุ่งนี้ส่งใบตั้งทนายมาแล้วก็ส่งใบเอ่อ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 เขาเรียกอะไรใบมอบใบมอบเขาเรียกอะไรนะ ใบมอบสิทธิ์อ่ะ
ไปไปมอบฉันทะ
เออใบมอบฉันทะต่างๆนานาเนี่ยก็ก็เซ็นทุกอย่างแล้วก็ตอนเช้าก็ส่งให้ทนายที่สอบสวนกลางไปดำเนินการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นเขาเขาได้ทักพี่หนุ่มมาอีกไหมคะหลังจากดำเนินการไปแล้ว
เออได้ติดต่ออยู่
คือพอวันนั้นเปิดไปใช่ไหมครับ ครับพอวันนั้นเปิดคลิปไปเป็นวันอังคาร ตอนเย็นวันนั้นน่ะเขาไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็โทรกลับมาหาพี่ แต่พี่ไม่ได้รับ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้จะต้องคุยอะไรอะไรเงี้ยคือเอาตรงๆนะคือที่ไม่รับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยเลยนะแต่เอาจริงๆนะคือเขินแทน
อ๋อ
เขินแทนคือ
<chuckles> อายแทน
เออเขินแทนอย่าใช้คำว่าอายเลยใช้คำว่าเขินเราเขินแทนอ่ะ
เออ
เออเราเขินแทนเพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาจะพูดกับเรายังไงอ่ะ
อืม
อันอันนี้เบื้องต้น
พี่หนุ่มเสียความรู้สึกมากไหมฮะกับเคสกรณีนี้
ยังไงนะ
เสียความรู้สึกมากไหมฮะ
อืม ไม่ได้เสียความรู้สึก แต่ผิดหวัง
อืม
ผิดหวังว่าแบบเอ้ยมัน คนที่แบบเราคุยด้วยเจอแบบมาหาเรามาเจอเราอย่างเงี้ยแต่กลับเอาชื่อเราไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมันไม่ดีเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วลองคิดดูนะ ถ้าวันนั้นน่ะพี่ไม่ได้คลิปนี้มาอยู่ในมือก่อน แต่คลิปเนี้ยไปอยู่ในมือของคนที่ ไม่ชอบพี่
อืม
หรือไปอยู่ในมือของคนที่ เอ่อเป็นคู่กรณีของพี่
เออ
แล้วเขาตัดแค่สั้นๆออกมา แล้วมาปั่น คนที่ซวยคือพี่นะ คนที่ซวยคือผมเลยนะมันกลายเป็นว่าอ้าวไอ้หนุ่มไปเรียกเงินเขา
อ่า
ยี่สิบล้าน มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อืม
เออมัน มันมันล้ำเส้นไปอ่ะมันล้ำเส้นเกินไป
พี่หนุ่มเอาเรื่องถึงที่สุดไหมฮะถ้าเกิดเขามาขอโทษเขามา
อัน
อ๋อไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษดีกว่า ไม่อยากฟังด้วย
ไม่รับแล้ว
ไม่รับ
คือไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง คือไม่ไม่ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามกระบวนการ ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันแบบ มันเป็นความเสื่อมทรามในสังคมอ่ะ คือไม่ไม่ควรจะมีใครโดนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้เสียหายหรือเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหา ก็ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้กับการที่ไปไปไปเรียกเงินเขาแบบนั้นเลย
อันนี้ฟ้องฟ้องไปกี่คดีอ่ะพี่หนุ่มหรือว่ามันมีอะไร
คือคือวันนี้ที่ที่ที่มีการฟ้องไปก็จะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทก่อน
อืม
นะอันนี้คือไปแจ้งความ
อ๋อ
แต่ว่าในมุมข้อกฎหมาย ก็ปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมายอยู่ว่าถ้ามุมไหนที่ไปถึงช่องไหนที่ไปถึงเรื่องนี้ได้ ก็เอาหมด
เก็บหมด
อยากจะฟ้องเพ่งไหมฮะว่าทำความเสื่อมเสียให้ชื่อทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้รายการหรืออะไรอย่างเงี้ย
เก็บหมด
ไม่หรอกครับผมเชื่อว่า คนดูเนี่ยเขารู้ คนที่ดูเขารู้ว่า รายการเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะเราพูดกันบ่อยเราเคยเอาคนไปจับคนที่เคยทำแบบนี้ด้วยซ้ำเอาตำรวจไปจับคนที่ทำแบบนี้ด้วยซ้ำแต่แต่ ที่เราต้องทำแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายการเลยนะที่ทำแบบนี้คืออยากให้ มันมีมาตรฐานของสังคม
อืม
ว่ามันไม่ควรจะมีคนไปทำอะไรแบบนี้ แล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้แบบลำบากยากแค้นอะไรถึงต้องทำแบบนี้
อืม
แล้วคุณไปทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ เออมัน คุณเอาเปรียบคนน่ะคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ แต่คุณก็ คือถ้าคุณทำคุณจะมาบอกว่าเป็นงาน พี อาร์ ผมรับมาแต่เอาตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่เงี้ยทุกคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกยังไงอ่ะรู้สึกว่าเป็นงาน พี อาร์ ไหมล่ะเอาเอาตรงๆเนี่ยไม่ต้องถามไม่ต้องถามผมถามทุกคน
โอ้ยถ้าพี่ ถ้าพีอาร์งานหนึ่งยี่สิบล้านผมก็รวยแล้วพี่
ทำงานเดียวจบ
ถูกว่ามัน
<laughs> ทำทำงานเดียวตลอดชีวิตไม่ทำแล้ว
คือก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้กินหญ้า
ไปเลย
เราไม่ใช่ควายอ่ะเราไม่ใช่วัวเราแบบฟังมันก็รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็จะแถทำไมอ่ะ
อืม
คือจริงๆแล้ววันนั้นที่โทรไปครั้งแรกอ่ะอันนี้คือฝากบอกเลยเคยพูดไปแล้วก็ฝากบอกอีกครั้งว่า วันนั้นถ้าคุณพูดกับผมเลยนะว่า พี่ครับผมยอมรับครับผมทำจริงผมอาจจะถูกชักจูงไปแบบนี้พี่ผมจะเอาไงดีมีทางออกยังไง วันรุ่งขึ้นคือวันอังคารผมจะไม่เปิดคลิปเลย ผมจะไม่เปิดคลิปนี้เลยผมจะให้ทนายไปแจ้งความไว้เฉยๆแล้วผมก็จะบอกน้องเขาบอกเฮ้ยคุณต้องออกมาพูดนะ อย่างน้อยเนี่ยคือคุณต้องคุณต้องแฟร์กับสังคมด้วยคุณต้องแฟร์กับตัวคุณเองคุณต้องแฟร์กับครอบครัวคุณด้วย คือคือมันเป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะ คือคนเรามันพลาดได้แต่ถ้าพลาดแล้ว ไม่ยอมรับนี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ อืม
อย่างพี่หนุ่มอย่างเรื่องการแอบอ้างเอาชื่อรายการไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพี่หนุ่มจะมีมาตรการยังไงในการป้องกันเคสแบบเนี้ย
โอ้มันมันมาตรการมันมันยากมากครับบอกเลยมันไม่มีมาตรการก็แค่ฝากพี่ๆน้องๆสื่อตรงนี้แหละครับฝากปากต่อปากกันด้วยแล้วกันว่าคือรายการโหนกระแสของพี่ไม่ไม่มีการเรียกเก็บเงินแม้แต่แม้แต่สลึงเดียวนะฮะยกเว้นคนที่มาเป็นสปอนเซอร์
อืม
เดี๋ยวสปอนเซอร์จะเอาเข้ามาที่ผมไม่เก็บตังค์ไม่ใช่นะเก็บสปอนเซอร์เก็บ
เก็บเก็บอ่า
แต่ว่าแต่ว่าคนที่แบบมีเรื่องเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้อะฮะแล้วเราเชิญเนี่ย ไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่สลึงเดียว
อืม
แน่นอน นะฮะก็ฝากฝากกระจายข่าวไว้ด้วยแล้วกันเพราะมันไม่ได้มีแค่
อืม
คนคนคนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะมันก็จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแยะมากมายหรือแม้กระทั่งทนายบางท่านก็มี ก็มีก็ไปไปไปอย่างเงี้ยเป็นทนายของรายการโหนกระแสนะเรียกเงินเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโหนกระแสนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นสไตล์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็ก็เป็นมุมของเขาไป
อย่างพี่หนุ่มทำเคสมาเยอะๆเนี่ยหลายแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องสวัสดิภาพอะไรเงี้ย
แบบสัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่แล้วเดินขึ้นมาแล้วตบปากเงี้ยเหรอ
กลัวไหม
เลยเหรอ
ฮะ
กลัวไหม
พี่ว่าพี่เป็นคนที่ดีพอ คนที่คนที่สัมภาษณ์อยู่แล้วเดินมาตบปากอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะ
เอาไม่ได้ใครโอเค
เขาอาจจะมีสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอยู่หรือเปล่ามันก็อาจจะแบบโดนอย่างนี้ได้อะไร
อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออ
แต่เราจะเพิ่มไหมครับมีคนคอยดูแลหรืออะไรเงี้ยพี่หนุ่มเวลาไปไหนมาไหน
ผมเวลาไปออกงานก็จะมีเขาจะมีคนมาดูแลให้อยู่แล้ว
อ่
อืม
นะครับอืม
า
นั่นแหละครับก็
พี่พี่หนุ่มคะคือล่าสุดค่ะทนายที่โดนตบปากค่ะเหมือนเขาจะแซะพี่หนุ่มว่าเหมือนแบบพี่หนุ่มถ่าย
เขาไม่ใช่ทนายอ๋อเขาไปอ๋อทนายใช่ไหมอ๋อ
ใช่เขาเขาเขาเห็นพี่หนุ่มถ่ายรูปคู่กับ
เออ
ลืมเลยเป็น
รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าพี่หนุ่มแบบเหมือน feel เหมือนแบบเออกูไปจัดการ
เขาเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อพี่
นินทา
เขาแซะเขา
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อพี่เออ
เดี๋ยวชื่อ
แต่ในคอมเมนต์อ่ะเหมือนแบบ
เขา เออแต่ว่าแต่ว่าก็คือก็คือมีคนก็เข้าใจได้ว่าเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับก็ คงเหงาอ่ะ ก็ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป แต่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าบางทีแบบ จะพิมพ์อะไรอะไรออกมาบางอย่างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงทนายนะ พูดถึงทั่วๆไปอ่ะ จะพิมพ์อะไรมาบางทีก็ต้องแบบว่า ดูตัวเองก่อน กระจกก็มี ถ้ากระจกที่บ้านไม่มีก็เอากะลาตักน้ำแล้วมอง
โอ้ย
มันมันจะได้รู้ว่าเออบางทีคนเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครได้คุณก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณ คุณดีพอหรือยังที่คุณจะไปด่าคนอื่นเขา เท่านั้นเอง
แต่เขาเหมือนจะกัดพี่ไม่ปล่อยเลยนะคะ
เขาเป็นหมาเหรือถึงบอกว่าเขา ฮะ
มีช่องไหม
เอ้าทำไมน้องถึงบอกว่าเขากัดไม่ปล่อยเขาเป็นคนนะเขาไม่ใช่หมานะ เขาไม่ใช่หมานะอย่าไปบอกเขาเป็นหมานะ
โอเค
ได้
ได้โอเค
ได้ได้
อ่ะพี่อาหมุนละโอเค
อ่ะโอเคนะงั้นโอเคครับพี่หนุ่มขอบคุณครับพี่หนุ่มขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้ได้โอเคครับครับ